เดือนมกราคมกำลังจะมาถึงแล้วมีประตู หรือทางผ่าน 12 แห่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และสิ่งสำคัญมากคือเราต้องใส่ใจให้ดีด้วยการจดบันทึกให้มาก เพราะเราต้องเข้าใจว่าประตูใดจะช่วยให้เราบรรลุการแสดงออก และประตูใดที่เราต้องระมัดระวังมากขึ้น โดยเฉพาะประตูที่อาจขัดขวางการสื่อสารของเราเล็กน้อยโปรดจำไว้ว่าการสื่อสารคือทุกสิ่งในอาณาจักรทางกายภาพที่เข้ามาขัดขวางการแสดงออกของเราการสื่อสารคือสะพานเชื่อมระหว่างเจตนา และการแสดงออกการสื่อสารที่ไม่สอดคล้องกันอาจก่อให้เกิดการหยุดชะงักได้หากเราไม่ระมัดระวังแต่ไม่ต้องกังวล มีวิธีต่างๆในการปกป้องและส่งต่อพลังงานของคุณอย่างมีประสิทธิภาพนั่นคือเหตุผลที่เรามีเวลาดีๆที่จะอธิบายทุกอย่างให้คุณฟัง เพื่อช่วยให้คุณนำทางผ่านระบบต่างๆได้ดีที่สุดนี่คือเวลาของคุณที่จะเจริญรุ่งเรืองมาเริ่มต้นปีใหม่ด้วยพลังกันเถอะ เราจะมาสรุปกันตรงๆว่าประตูหรือทางผ่านแรกจะเกิดขึ้นในวันที่ 3 มกราคมดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีมีนแล้วสิ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น สิ่งนี้จะช่วยให้คุณเติบโตทางจิตวิญญาณได้ดีขึ้นคุณอาจมีช่วงเวลาแห่งการตรัสสู้ทางจิตวิญญาณในช่วงต้นปีคุณอาจมีความเข้าใจใหม่ๆคุณอาจรู้สึกถึงพลังใหม่ๆและสัญชาตญาณใหม่ๆ ที่จะทำสิ่งใหม่ๆคุณอาจได้รับข้อความใหม่ๆและสิ่งดึงดูดใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเวลานี้สิ่งสำคัญมากคือต้องเชื่อจักรวาลเชื่อตัวเองเชื่อสัญชาตญาณของคุณเพราะการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณเหล่านี้ จะช่วยให้เชื่อมต่อกับความสัมพันธ์ใหม่ๆได้ซึ่งจะพาคุณไปสู่ดินแดนใหม่ๆนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับความสัมพันธ์ใหม่ๆดังนั้นหากคุณพบกับใครคนใหม่จงจริงจังกับเรื่องนี้เพราะนั่นอาจเป็นเพียงการเชื่อมโยงใหม่พันธมิตรใหม่ที่อาจนำคุณไปสู่ทางผ่านใหม่ ที่จะเปิดประตูสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ของคุณ จากนั้นก็ไปที่ช่วงถัดไปที่ดาวอังคารออกจากราศีสิงห์ถอยหลังดาวอังคารนี้ออกจากราศีสิงห์ถอยหลังแล้วสิ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นมันจะทำให้คุณรู้สึกถึงการแสดงออกส่วนตัวอย่างกระทันหันคุณไม่มีความกลัวอีกต่อไปคุณไม่ต้องถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนอีกต่อไปแล้วคุณก็รู้สึกเหมือนว่าจู่ๆคุณก็หลุดพ้นจากมันได้ในที่สุดคุณก็เป็นตัวของตัวเองได้หรืออย่างน้อยก็พูดถึงความเป็นตัวเองได้ในที่สุดเพราะตอนนี้คุณมีเสียงนั้นแล้วจากระคอของคุณจะรู้สึกเปิดกว้างมากขึ้นคุณจะรู้สึกพร้อมที่จะยอมรับความจริงของคุณ และสามารถพูดความจริงของคุณได้ดังนั้นในช่วงเวลานั้นให้ตัวเองได้พูดมากขึ้น มันจะทำให้คุณมีพลังที่จะพูดความจริงของคุณโดยไม่ต้องขอโทษไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันความรู้สึกของคุณแสดงความคิดเห็นของคุณหรือเพียงแค่ยืนหยัดเพื่อตัวตนของคุณนี่คือเวลาของคุณที่จะปล่อยให้เสียงของคุณถูกได้ยินให้ตัวเองได้แสดงออกถึงความคิดและความรู้สึกของคุณมากขึ้น เพราะสิ่งที่คุณพูดออกมาให้เป็นจริงคุณจะพูดออกมาให้เป็นจริง สิ่งที่คุณพูดออกมาให้เป็นจริงในช่วงเวลานี้มีศักยภาพที่จะแสดงออกมาอย่างทรงพลัง ตอนนี้เราเหลืออะไรอีกบ้าง วันที่ 13 มกราคมเป็นวันเพ็ญในราศีกรกฎดังนั้นพระจันทร์เต็มดวงในราศีกรกฎ ก็จะเพิ่มพลังงานทั้งหมดอีกครั้งเช่นเคยจะทำให้คุณรู้สึกอารมณ์ขึ้นเล็กน้อยอารมณ์เหล่านี้จะเน้นย้ำถึงอะไรในครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแตกต่างจากสิ่งที่มักจะเน้นย้ำเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางอารมณ์ของคุณความมั่นคงในครอบครัวของคุณความแน่นอนของคุณความมั่นคงของคุณบ้านของคุณบางทีคุณอาจเดินทางบ่อยบางทีคุณอาจต้องการบ้านบางทีคุณอาจต้องการบ้านใหม่บางทีคุณอาจใช้จ่ายเกินตัวเมื่อเร็วๆนี้หากคุณรู้สึกเช่นนั้นโปรดแจ้งให้เราทราบในช่องแสดงความคิดเห็นเพราะบางคนเพิ่งรู้จักเรื่องโหราศาสตร์และบางคนคิดว่ามันเป็นเรื่องบ้าบ้าบอๆพวกคุณพูดถึงอะไรอยู่แต่ผู้คนจำเป็นต้องรู้ว่าจักรวาลมีภาษาของมันเอง จักรวาลมีการไหลและถ้าเรารู้วิธีการไหลตามความศักดิ์สิทธิ์ของมัน เราก็จะได้ทุกสิ่งที่เราต้องการเพราะเรากำลังเต้นรำไปกับจักรวาลเรากำลังแสดงออกโดยสอดคล้องกับจักรวาลแล้วนั่นเป็นเรื่องจริงหรือไม่คุณใช้จ่ายเกินตัวเมื่อเร็วๆนี้หรือไม่คุณรู้สึกต้องการความมั่นคงความแข็งแกร่งและความมั่นคงขึ้นมาทันใดหรือไม่หากใช่ให้เริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการเงินหยุดวางแผนเสียทีไม่ใช่แค่คุณรู้สึกแบบนั้นคุณควรทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณดังนั้นจงตั้งสติลงมือปฏิบัติตามแผนนั้นลงมือทำบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ความมั่นคงจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ตอนนี้เราเหลืออะไรอีกบ้างวันที่ 13 มกราคมเป็นวันเพ็ญในราศีกรกฎดังนั้นพระจันทร์เต็มดวงในราศีกรกฎ ก็จะเพิ่มพลังงานทั้งหมดอีกครั้งเช่นเคยจะทำให้คุณรู้สึกอารมณ์ขึ้นเล็กน้อยอารมณ์เหล่านี้จะเน้นย้ำถึงอะไรในครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแตกต่างจากสิ่งที่มักจะเน้นย้ำเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางอารมณ์ของคุณความมั่นคงในครอบครัวของคุณความแน่นอนของคุณความมั่นคงของคุณบ้านของคุณบางทีคุณอาจเดินทางบ่อยบางทีคุณอาจต้องการบ้านบางทีคุณอาจต้องการบ้านใหม่บางทีคุณอาจใช้จ่ายเกินตัวเมื่อเร็วๆนี้หากคุณรู้สึกเช่นนั้นโปรดแจ้งให้เราทราบในช่องแสดงความคิดเห็นเพราะบางคนเพิ่งรู้จักเรื่องโหราศาสตร์และบางคนคิดว่ามันเป็นเรื่องบ้าบ้าบอๆพวกคุณพูดถึงอะไรอยู่แต่ผู้คนจำเป็นต้องรู้ว่าจักรวาลมีภาษาของมันเอง จักรวาลมีการไหลและถ้าเรารู้วิธีการไหลตามความศักดิ์สิทธิ์ของมัน เราก็จะได้ทุกสิ่งที่เราต้องการเพราะเรากำลังเต้นรำไปกับจักรวาลเรากำลังแสดงออกโดยสอดคล้องกับจักรวาลแล้วนั่นเป็นเรื่องจริงหรือไม่คุณใช้จ่ายเกินตัวเมื่อเร็วๆนี้หรือไม่คุณรู้สึกต้องการความมั่นคงความแข็งแกร่งและความมั่นคงขึ้นมาทันใด หรือไม่หากใช่ให้เริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการเงินหยุดวางแผนเสียทีไม่ใช่แค่คุณรู้สึกแบบนั้นนอคุณควรทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณดังนั้นจงตั้งสติลงมือปฏิบัติตามแผนนั้นลงมือทำบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ความมั่นคงจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ในวันที่ 19 มกราคมดาวศุกร์ และดาวเสาร์จะโคจรมาบรรจบกันซึ่งหมายถึงอะไรการโคจรมาบรรจบกันของดาวศุกร์จะทำให้คุณสามารถโฟกัสไปที่สองส่วนหลักในชีวิตได้ซึ่งจะช่วยให้คุณทำได้สองส่วน ส่วนแรกคือความมั่งคั่งและการเงินส่วนที่สองคือความสัมพันธ์ของคุณซึ่งจะทำให้คุณมีความจริงจังมากขึ้นซึ่งวิธีนี้จะได้ผลดีกับพระจันทร์เต็มดวงในราศีกรกฎพลังงานที่เพิ่มขึ้นจะส่งผลต่อความปลอดภัยเพราะจะสั่งงอผลต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 19 มกราคม ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนขึ้นกับเงินของคุณเห็นได้ชัดขึ้นกับความสัมพันธ์ของคุณและความมุ่งมั่นที่มีต่อความสัมพันธ์ของคุณซึ่งจะทำให้คุณดูจริงจังมากขึ้นเล็กน้อยคุณจะมีความคิดเชิงตรรกะมากกว่าปกติแม้แต่คนที่เรียนวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับน้ำและวิทยาศาสตร์เชิงสร้างสรรค์ก็ตาม 19 มกราคมนี้ดวงอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกุมแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์โคจรมาอยู่ในราศีกุมจะส่องแสงไปที่ความสามารถในการคิดนอกกรอบของคุณซึ่งจะช่วยให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และความคิดริเริ่มใหม่ๆสิ่งสำคัญอีกอย่างคือต้องละงือมือปฏิบัติสิ่งที่คุณทำคือหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปสิ่งที่คุณหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปคุณจะได้รับผลตอบแทนในภายหลังเขียนความคิดของคุณลงไปร่างแผนของคุณหรือสร้างกระดานวิสัยทัศน์ขึ้นมาการจดบันทึกความคิดเหล่านี้ และเริ่มดำเนินการตามความคิดเหล่านั้นจะทำให้เกิดเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จในอนาคตโอเคมาต่อกันที่วันที่ 21 มกราคม เรามีดวงอาทิตย์ร่วมกับดาวพลูโตและสิ่งนี้จะมีผลอย่างไรมันจะมีพลังบางอย่างเมื่อเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นคุณอาจมีข่าวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้หากเกิดขึ้นกับคุณโปรดกลับมาดูวิดีโอนี้อีกครั้งและแจ้งให้เราทราบเพราะการได้ยินเรื่องราวของคุณเป็นเรื่องดีเสมอเป็นเรื่องดีที่สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้เพราะพวกเขาเข้าใจว่าพวกเขาไม่ได้เผชิญปัญหาเพียงลำพังเราทุกคนต่างก็ผ่านช่วงเวลาเดียวกันฤดูกาลเดียวกันทั้งหมดและหากเราสามารถแบ่งปันประสบการณ์ของเราได้ อาจช่วยให้ผู้อื่นผ่านพ้นช่วงเวลานั้นไปได้เช่นกันสิ่งสำคัญคือมนุษย์กลัวการเปลี่ยนแปลงมากเพราะเป็นความกลัวสิ่งที่ไม่รู้จักแต่เราก็เข้าใจเสมอว่าการเปลี่ยนแปลงคือสิ่งเดียวที่คงที่คุณอาจเคยได้ยินสิ่งนี้มาก่อน โอ้พระเจ้าคุณเปลี่ยนไปแล้วหรืออาจจะตรงกันข้ามคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยแต่ในฐานะสิ่งมีชีวิตแห่งวิวัฒนาการเราถูกกำหนดให้เติบโตพัฒนาและเปลี่ยนแปลงนั่นคือส่วนหนึ่งของตัวตนของเราการเปลี่ยนแปลงไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เท่านั้นแต่ยังจำเป็นต่อการปรับตัวให้เข้ากับจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าอีกด้วยการเปลี่ยนแปลงควรเกิดขึ้น ดังนั้นจงยอมรับมันยอมรับการเปลี่ยนแปลงยอมรับสิ่งที่ไม่รู้จักการเปลี่ยนแปลงจะเข้ามาหาคุณเสมอทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นเพื่อคุณนั้นก็เพื่อคุณเองจงจำสิ่งนี้ไว้เสมอ เข้าสู่ประตูหรือทางผ่านสุดท้ายสำหรับเดือนนี้แล้ววันที่ 28 มกราคมดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกุมแล้วสิ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อดาวพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการสื่อสารและความคิดย้ายเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นดาวแห่งวิสัยทัศน์จะจุดประกายให้เกิดความอยากรู้อยากเห็นอย่างลึกซึ้งคุณอาจรู้สึกอยากลองสิ่งใหม่ๆสำรวจแนวคิดใหม่ๆ และท้าทายบรรทัดฐานต่างๆสิ่งนี้จะทำให้เรามีความคิดที่ไม่ธรรมดาทำให้เรามีความอยากรู้อยากเห็นมีความอยากรู้อยากเห็น ดังนั้นเราจึงอาจรู้สึกว่าอยากลองสิ่งใหม่ๆเราต้องการทำสิ่งใหม่ๆไม่เป็นไรเลยปล่อยให้ตัวเองอยากรู้อยากเห็นปล่อยให้ตัวเองรู้สึกว่าคุณต้องการท้าทายสถานะเดิมปล่อยให้ตัวเองอยากทำสิ่งต่างๆแตกต่างออกไปเพราะอย่างที่ซัฟจ็อบเคยกล่าวไว้ว่าคิดต่างมันดีการเป็นคนกบฏบ้างก็ดีนะบางครั้งการไม่ปฏิบัติตามสังคมบ้างก็ดีนะเพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความแตกต่าง จากนั้นเราก็มีไตรภาคใหญ่เรามีพอท่าน3แห่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 29 มกราคม และคำสำคัญที่ฉันจะได้ยินจากทุกคนในที่นี้คือการเปลี่ยนแปลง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 ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงปลายเดือนมกราคม ดังนั้นเราจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่บางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นบางทีอาจเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่คุณกำลังเริ่มอ่านอยู่บางทีอาจเป็นช่วงเวลาที่คุณรอคอยมานานคุณอาจกำลังรอให้บิตคอยไปถึง100,000แล้วจู่ๆก็ไปถึง 100,000 บางทีอาจเป็นช่วงเวลาที่คุณรอคอยมานานที่จะได้เงินจำนวนมหาศาลของคุณอย่างกระทันหันและทันใดนั้นคุณก็ทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตอนนั้นมันเกิดขึ้นเพราะในวันที่ 29 มกราคมโนดเหนือจะออกจากราศีเมษถอยหลังซึ่งหมายความว่าโนดเหนือจะบุกเบิกความพยายามใหม่ๆสำหรับพื้นที่การเติบโตใหม่ๆโนดเหนือจะสร้างพื้นที่ใหม่ๆมากมายให้กับคุณคุณจะรู้สึกสดชื่นมากคุณรู้สึกมีชีวิตชีวาคุณจะรู้สึกเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเคลื่อนไหวไปกับคุณอย่างกระทันหัน มันเหมือนกับว่าคุณมีเมฆที่ไม่รู้จักเหล่านี้ที่ปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นเวลานานและทันใดนั้นทุกอย่างก็แจ่มใสขึ้นและท้องฟ้าของคุณก็สดใสขึ้นทุกอย่างก็แจ่มใสขึ้นแต่ในเวลาเดียวกันคุณก็มีดาวพุธร่วมกับดาวพลูโต ซึ่งส่งเสริมการคิดที่ลึกซึ้งและสร้างสรรค์การสื่อสารและการสืบสวนมันช่วยเปิดกล่องแพนโดราจริงๆแต่ในทางบวกมันแสดงแสงสว่างให้คุณเห็นแสดงหนทางให้คุณเห็นในเวลาเดียวกันเห็นได้ชัดว่าเป็นจันทร์เพ็ญในราศีกุม ดังนั้นราศีกุมจึงเป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังมากสำหรับการตั้งใจ เป็นเวลาที่ทรงพลังมากสำหรับนวัตกรรมในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสำหรับเครือข่ายสังคมใหม่มิตรภาพความสัมพันธ์ และยังเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเป้าหมายด้านมนุษยธรรมซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องการบริการ ฉันอยากจะอธิบายให้พวกคุณฟังจริงๆสำหรับช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ฉันคิดว่าทุกคนควรเน้นที่การให้ทุกคนควรเน้นที่การหว่านเมล็ดพันธุ์สุดท้ายสำหรับช่วงสุดท้ายของเดือนนี้มีทั้งหมด9เดือนในเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นเดือนแห่งการพักผ่อนเล็กน้อยแต่ถึงเวลาแล้วที่จะตอบแทนถึงเวลาที่จะแสดงความเห็นอกเห็นใจถึงเวลาที่จะแสดงความรักมากขึ้นถึงเวลาที่จะกล่าวขอบคุณขอบคุณ และแสดงความกตัญญูเวที ต่อจักรวาลต่อพระเจ้าสำหรับ9เดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์นี้และเราเข้าใจว่าเมื่อเราแสดงความกตัญญูเวทีกลับคืนมาเราก็จะได้รับมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นจงโอบรับการเปลี่ยนแปลงยอมรับสิ่งใหม่ จงรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งนั่นคือสิ่งที่เราได้มาไกลเราทำได้เราผ่านมาได้ทั้งหมดเราทำมันด้วยกัน แต่จงจำไว้เสมอว่าหากเราให้เครดิตกับจักรวาลเราก็สามารถให้เครดิตกับพระเจ้าได้เช่นกันเราจะรู้ว่าเราจะได้รับตอบแทนมากกว่านั้นมาก เข้าสู่พอท่านสุดท้ายของเดือนมกราคมตอนนี้ดาวยูเรนัสโคจรตรงแล้วเกี่ยวข้องกับอะไรมันจะทำให้เรามีโมเมนตัมไปข้างหน้าอย่างมากสิ่งต่างๆยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างชัดเจนเดือนกุมภาพันธ์ยังคงเป็นเดือนเร่งสุดท้ายที่รวดเร็วมากซึ่งกำลังจะมาถึงและสิ่งนี้ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการให้ความมั่นคงทางการเงินแก่คุณดังนั้นเราจะพบว่าการลงทุนจำนวนมากที่เราได้ทำไปก่อนหน้านี้เริ่มพลีบานอย่างกระทันหันมันสวยงามมันน่าทึ่งมากมันเป็นสิ่งที่เรารอคอยมานานคุณทำงานหนักเพื่อสิ่งนี้และคุณมีความไว้วางใจและศรัทธาในสิ่งนี้มากมาย และในที่สุดมันก็มาถึงดังนั้นฉลองกันเถอะ มันจะให้ความมั่นคงแก่เราอย่างมากที่นี่หากคุณชอบวิดีโอนี้หรือข้อความเหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกประทับใจฉันอยากให้คุณกดไลค์มันเป็นการกระทำที่ดีอย่างหนึ่ง และช่วยให้ข้อความนี้ไปถึงผู้คนที่ต้องการมากขึ้นยิ่งเราส่งต่อความคิดบวกมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งเป็นกำลังใจให้กันและกันมากขึ้นเท่านั้นแสดงความคิดเห็นบอกเราว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับความรู้สึกเหล่านี้บ้างหากคุณต้องงอการรายละเอียดเพิ่มเติมโปรดเขียนลงในส่วนความคิดเห็นหากคุณเพิ่งรู้จักช่องนี้ให้กดปุ่มสมัครรับข้อมูลและปุ่มการแจ้งเตือนรักและอธิษฐานเผื่อพวกคุณทุกคนสวัสดีครับ